Reaction Official Trailer สอง F four Thailand จึงแห่งหนึ่งมาจ้าแกทำไมเขามี trailer สอง
นั่นดิ
งงเลยก็คือทุกคนก็มาเมนกันมากมายว่าแบบอยากเห็นพี่พี่ react trailer แล้วก็แบบเฮ้ย react ไปแล้วแล้วทำไมมี trailer อีก
เออมีอันนึงน่าจะเป็นเหมือนแบบการเข้าอีกช่วงหนึ่งของซีรีส์แล้วปะ
อ่ะคิดคิดว่าเป็นแบบนั้นจะใช่หรือเปล่า
ไปดู
ไปจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันอย่างกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ เฮ้ย phenomenon โอ้โหว้าวเฮ้ยสวยมากภาพเนี้ย
สวย
Across the world นี่ไงมึงเป็นไงล่ะเออธานอสก้าวต่อไปว่ะ
ต่อให้ฉันต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่หรือใครจะว่ายังไงก็ตามสุดท้ายลึกๆในใจฉันก็ยังเชื่อในตัวเขาอยู่ดี
โอ้ my god มันจะ
ไม่มีใครเป็นแบบกอหญ้าได้กอหญ้าก็คือกอหญ้า
โอ้ย
ไม่แปลกใจเลยนะว่าที่ผ่านมาอะไรอะไรก็หมุนรอบตัวเธอได้ขนาดนี้
ขอบคุณนะคะ
ก็ต้องช่วยอยู่แล้วสิก็คุณเป็นแฟนผมนี่
เฮ้ย
พร้อมจะแก่ขึ้นอีกปีหรือยังคะ
โอ้ยพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเวอร์
ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปทุกอย่างมันจะพัง
จู่ๆพ่อกับแม่ก็บอกให้ฉันมั่นกับคนนี้เฉยเลย
นี่เป็นการคลุมถุงชนแน่นอน
โอ้ยครั้งนี้แม่มึงเอาจริงแล้วนะเว้ยแม่ทามอ่ะฉลาดกว่าที่เราคิดอีกนะ
เฮ้ย
พวกชีวิตคนรวยอ่ะไม่ต้องพยายามเข้าใจเขาหรอก อะไรที่ทำไม่ได้อ่ะ
มึง
ก็คือทำไม่ได้
มีแค่
อย่าฝืนเลย
มันมีกอย่าตัวละครนี้ปะ
นายกลับไปที่ของนายนะ
มึงกูไม่ดูต่อแล้วได้ไหม
กูตัดสินใจแล้วไอ้โฟจะไม่มีเชี่ยเลน
แล้วเพื่อนมึงอะ
ช่างแม่งดิวะแตกก็แตก
มึงคิดงี้จริงเหรอมึงจะให้โฟแตกจริงเหรอ โกย่ามึงยอมรับเหยทามอย่างมึงก็แค่เด็กหัวของเล่นนั่นแหละ
ความรักมันอาจจะสวยงามมากนะ
นี่ไงน้องนีน
แต่อย่ามาใช้คนอย่างพี่เลย
เคยคิดไว้บ้างไหมอะว่าอนาคตของนายจะเป็นยังไงอะ
ฉันรู้ว่ามันก็ยากเลยคงมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลย
แต่อย่าหวั่นไหวนะทุกความถูกต้อง
เฮ้ยตาสบายปะ
มันมีบางสิ่งต้องแลกมาเสมอ
ฉันไม่ต้องการเธอกลับไปอยู่ในโลกของตัวเอง
ถึงหนูจะแพ้อะแต่ไทม์จะชนะค่ะ
หรือว่าครั้งนี้แม่ทำเกินไปจริงๆกับความสมบูรณ์แบบมันไม่มีคำว่ามากเกินไปหรอก
มึงบอกมาเลยมึงอยากทำอะไรอ่ะพวกกูพร้อมช่วยเว้ย
ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะจบยังไงจนกว่าเราจะเห็นผลลัพธ์มันกับตา
แต่ฉันมั่นใจนะ ว่าถ้าฉันมีเธอ
อยู่ในโลกที่มีเธอเธอทำให้โลกของฉันมีความหมาย
เราต้องทำมันสำเร็จแน่ๆ อ่ะเรียบร้อย นี่ไงที่กูบอกไลฟ์สไตล์ที่พวกมึงไม่เคยรู้จัก
โอ้ยมันจะไป work ตรงไหนวะ
ทำทำเอาอีกเอาอีก
แกพวกคนรวยก็อาจจะยังไม่ไม่เคยเจอ
ใช่ไม่ได้ดูละครหลังข่าวเออว่ามัวทำธุรกิจต่างๆมึงมันเหมือนอีกเรื่องหนึ่งเลยอ่ะ
เออ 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 <laughs> เห็นไหมมันเป็น part เข้มข้นแล้วแล้วมีการแบบเนี่ยมีการแย่งกันเกิดขึ้นแล้ว
ไม่อยากดูแล้วอะ
ก็คือให้มึงจบแค่ อี พี ห้าพอนะไม่ทำละ
เจอ ไม่ได้ก็คือกูต้องกลับไปด่าอีพวกนั้นต่อ
เอาไม่ได้เหรอ
อีพวกบูลลี่ต่อก็คืออ๋อพวกอ๋อพวกบูลลี่ไม่ไม่อยู่แล้ว
อ๋อตาม ไม่อยู่แล้วพอจบที่ อี พี ห้าจบแล้ว
โอ้กูขอกลับไปย้อน react ได้ไหมยังด่าไม่สะใจอ๋อโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ
มึงเนี่ยมันมันเข้าแล้วเว้ย
เห็นไหมเข้มข้น
มันเข้าเรื่องแบบความรัก
ก็ <laughs> ขออีกรอบนี้โอ้
ความรักความรักครอบครัว
โอ้
เออและก็มิตรภาพ
โอ้
แต่ภาพที่เป็นเต่าอะจ้ะ
อ่ะไม่ใช่นั่นมันตะภาพมึง
ใช่ มีอ๋อ โอเคมิตรภาพของเพื่อน เอฟ โฟร์ มึงนี่เนาะเขาจะแตกกันมาได้
เออแต่เดี๋ยวมันต้องดีคือมันต้องดีแน่นอน แต่มันก็ต้องแบบมีท้องกันเกิดขึ้นนิดนึง
มันเกินไปเฮ้ยแต่ว่าตัวละครเยอะเลยเว้ย
อืม เออ
มีมาเสริมทัพโอ้โหใช้คำว่าเสริมทัพนี่หรอ กูนึกว่าฟรีที
<laughs> มาเป็นกองทัพเลยเหรอ
ใช่ฟรีทีวี
เออ
เสริมทัพมากมาย
อ่า
น้องเค
เอาจริงนี่คือแบบพอเห็นรู้เดาเรื่องได้หมดละรู้รู้หมดเลยเออ
ว่าว่าคือใครใช่ปะ กูลืมไปหมดแล้ว เอาจริงกูลืมไปหมดเลยเออแบบฮะใครวะเออ น้องเค เค วาย ก็คือเออมาเอออะไรกับกอยาแล้วก็มีคู่มั่น
อ่า อืมอืม อืมอืม
มาจากแค่เพื่อนกับเพื่อน
<laughs> เออ
ก็คืออิงเลิกกับพาแล้ว
งงเลยเอออ๋อ
ใช่แล้วก็
โอเคโอเค
โดนเรื่องคู่มั่นเหมือนกันก็คือใช่
อ๋อเลยต้องเลยต้องมาแบบตรงนี้
ใช่จริงๆไม่ได้ชื่ออิงเป็นอีกชื่อหนึ่งแต่เราก็มาเป็นคู่มั่นของทาม
อ่า
<laughs> เออแล้วก็มีคู่มั่นกวินหรือเปล่า
อ๋อมีด้วยเหรอีเออเป็นไปได้เป็นไปได้
น้องน นเออเราก็งงอยู่ว่าเราอะจำได้ว่านีนอะเล่น เอฟ โฟร์ ก็
อ๋อเหรออะไรไม่รู้เลย
เออ รู้รู้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครแต่ว่าไม่เห็นมาเออ
อ๋อแต่ไม่รู้ว่าแบบบทไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ก็เลยแบบเอ้ยทำไมยังไม่เห็นน้องนีนวะอืมแล้วมาสวยด้วยไง
นี่ไงมาละ แกเราตัวเล็กนะ
แล้วตัวเล็กเป็นแฟนคุณกวินมาไล่ตัวเล็กไม่เบ้านะลูก
อ๋อ นั่นไง <laughs> ใจเย็นใจเย็น
อ๋อขอโทษ
ต้องบอกลูกคุณนะ
ใช่ใช่เออให้เบาหน่อยโอ้ย
เออเออ
มึงแต่แบบมันเกินไปคือคือตอนเนี้ยเรื่องมันเรื่องมันเดินไปในอีก step หนึ่งแล้วแล้วเขากำลังจะก้าวเข้าสู่ชีวิตจริงที่แบบเขากำลังจะไปใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่แล้วอะเออคือมันจะมันจะไม่ใช่เด็กที่เรียนมปลายแล้วก็เที่ยวเล่นไปวันๆอ่านหนังสือเรียนตามแบบ
ใช่ใช่ใช่ เออ อืม ใช่ใช่
เออนักเรียนปกติแต่เขาก็จะต้องมีชีวิตแล้วก็เติบโตไปตามกรอบที่ครอบครัวเขาวางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เฮ้ยเกิดเป็นคนรวยก็เหนื่อยดีที่ไม่ได้ค่อยรวยมาก
เออ
แต่เหนื่อยชิบหายเลยค่ะเออกู
เออต้อง
ใช่กูขอรวยแบบเหนื่อยได้ไหมเดือหน่วยเหนื่อยแบบรวยๆได้ไหม
ทำอะไรวะ
เอออาจจะต้องเกิดใหม่แล้วเป็นกวินไปเลย
เออ
โอ้ยแกมันเกินไปมันเครียดอ่ะ
เอ อเคแน่นอนดูละ
อ่ะโอเค
แต่มันแน่
ยังไง มันแน่ เออ รู้สึกว่า
เข้มข้นแน่นอน
เออเพราะเพราะเราอะเห็นตัวละครแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบภาคไทยอะน่าจะทำออกมาได้แบบเข้มข้นอะ
เออ
เออเออไม่แพ้ชาติใดในโลก
แน่
ใช้คำว่าใช้คำว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก
อ่าโอเคโอเคเราก็เชื่ออย่างนั้น
เออ อ่าอ่าอ่าโอเค ก็เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็ไปรอดูใน อี พี หกใช่ไหม
อ่า อี พี หก อี พีหก
ก็ก็กำลังจะเข้าสู่นั่นแหละค่ะ
อืม
ความเข้มข้นของ เอฟ โฟร์ ที่แบบแท้จริงแหละอ่ะ
จริง
ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันใน reaction เอฟ โฟร์ อี พี หก นะจ๊ะทุกคน ใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันอีกกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ บ๊ายบาย